หน้าบ้านค่ะ ต้นไม้สวยๆ เขียวๆ แล้วเราก็มีเซอร์ไพรส์ นี่ค่ะ ทับทิมกรอบจากแม่โอ น้องโฟกัส น้องฟ้าใส แล้วก็พี่เฟิร์สนะคะ ขอบคุณค่ะ จากร้านป้ายาขนมหวานนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะกินให้อร่อยเลย มึนๆมาด้วย หลายขวด คืนนี้จัดไปค่ะ Eeds channel สวัสดีค่ะ
เราตกลงกันแล้ว
ทับทิมกรอบร้านป้ายาค่ะ น่าทานไหมคะ
ไหนพูดใหม่สิ
ขนมหวานที่ต้องรอบัตรคิวนะคะ
เรา ตกลง
นี่ค่ะ
กัน แล้ว ใช่
ร้านป้ายาจะอยู่ที่
เราตกลงกันไว้และข้อตกลงนั้นจะมีผลก็ต่อเมื่อคุณพ้นข้อหาไปแล้วจำได้ไหม
อะไรนะ ท่าเรือเกาะนี่ค่ะ น่าทานไหมทุกคน
ผมจัดแจงให้พยานหายไปให้คุณรอด
มากินด้วยกันค่ะ
เรามาตอบแทนบุญคุณกันด้วยธุระ
ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะ
ที่ก่อขึ้นเอง ข้างนอก
อยากกินมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ไปเนื่องจากว่า1ไปอยู่บ้านพ่อแม่มากับ2 ฝนมันตก
ไม่ใช่ในนี้ ไม่มีประโยชน์ในนี้ แต่มัน
ค่ะใส่ขนุนด้วย แล้วก็ใส่
ไม่มีได้ คุณคิดว่าการล้างแค้นสำคัญกว่างาน
ลูกชิดนะคะ
ที่ส่งผลเสียกับผม แล้วผม
ขนมหวานร้านป้ายาค่ะทุกคน
ก็ทำเป็นเฉยไม่ได้ด้วย
ขนมหวานรับบัตรคิว ร้านป้ายาขนมหวานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่ท่าเรือเกาะนะคะ ใครมาเที่ยวสุราษฎร์ธานี มาชิมขนมหวานอร่อยอร่อยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นะคะ เปิดทุกค่ำคืนค่ะ ท่าเรือเกาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน และเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Eeds Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ